สวัสดีค่ะทุกคน ไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะคะ ตอนนี้หวาอยู่ที่ประเทศกาตาร์นะคะ แล้วก็จะทำการปลูกผักไว้กินเองด้วย จะนำความรู้ที่เราเคยทำมาตั้งแต่ตอนอยู่เมืองไทยนะคะ มาลองปลูกที่ประเทศกาตาร์ดูนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นผักปลังนะคะ หวาก็ยังแปลกใจอยู่นะคะว่าประเทศนี้เขาก็มีผักปลังกินเหมือนกันนะ ไปซื้อของเขามาก็จะแพงหน่อยนะคะ เพราะว่าค่าครองชีพที่นี่แพงเนาะ หวาก็จะเอามาปลูกนะคะ
พอไปซื้อมาแล้วนะคะ ก็ได้เวลาที่จะปักชำแล้วค่ะ ก่อนที่จะปักชำนะคะ เราก็จะทำการเด็ดยอดเด็ดใบของเขาออกให้หมดเลย ให้เหลือแต่ก้านนะคะ สาเหตุที่จะต้องเด็ดใบออกนะคะ เพราะว่าเวลาเราเสียบปักชำลงไปแล้ว เขาจะได้มีการคายน้ำให้น้อยที่สุดนะคะ แล้วก็เร่งการแตกยอดให้เขาด้วย พอเราได้มาแล้วนี่ได้เฉพาะที่เป็นก้านแบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปปลูกเราจะเอาไปแช่ในน้ำยาเร่งรากก่อน ซึ่งน้ำยาเร่งรากนี้หวาก็ทำเองนะ ใช้กะปินะคะ ในการทำเป็นน้ำยาเร่งรากเนาะ ระยะเวลาในการแช่ก็ 10-15 นาทีนะคะ
แช่น้ำยาเร่งรากเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะเอาไปปักชำในกระถางที่เราเตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะทุกคนนี่ก็คือดินที่หวาเตรียมไว้ วันนี้หวาจะปลูกใส่กระถางนะ ดินที่นี่ก็จะเป็นดินทราย ซึ่งซื้อมาแล้วก็มีขุยมะพร้าวนะคะ เราจะคลุกผสมให้เข้ากัน ตัวนี้หวาจะรดด้วยน้ำหมักน้ำซาวข้าวนะคะ ที่หวาทำการหมักไว้แล้วรดน้ำให้ดินชุ่มนะคะ จากนั้นก็นำก้านผักปังที่เราเตรียมไว้ไปปักชำลงได้เลยค่ะ วิธีการปักก็ให้เอียงๆลงนิดนึงนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นข้อตาใบข้อแรกนะคะ จะต้องอยู่ในดินนะคะ เพราะว่าตรงนั้นแหละนะคะ ตรงที่เป็นข้อตาก็คือรากเขาจะออกตรงนี้นะคะ รากของผักปังจะออกตรงข้อตานั้นพอดีนะ เพราะฉะนั้นส่วนที่เราจะต้องให้ลงดินนั่นก็คือตรงที่เป็นข้อตานั่นเองนะคะ ถ้าเราเสียบไปแล้วข้อตายังลอยอยู่ข้างบนนะคะนั้นรับรองไม่รอด พอเสียบหมดแล้วนะคะ จากนั้นก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ ช่วง 1-3 วันแรกนี่คือต้องคอยรดน้ำให้ชุ่มตลอดนะคะ หรือว่าทุกคนจะย้ายไปไว้ในที่ร่มก็ได้นะคะ ประมาณ 3 วัน แล้วไอ้น้ำที่เหลืออยู่เราก็รดเลยนะคะ เป็นน้ำยาเร่งรากก็บำรุงเป็นปุ๋ยในตัวนะคะ แล้วเดี๋ยว 3 วันเรามาดูกันนะคะ ว่าจะได้ผลยังไงบ้าง ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ทุกคน 4 วันต่อมานะคะ น้องเริ่มแตกยอดอ่อนๆแล้ว ถ้าแบบนี้แสดงว่าน้องรอดแล้วนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ รอดูเราจะจับน้องขึ้นค้างกัน ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ